อ่าครับเราจะมาลองคูโบต้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ห้ากันนะครับ ทางเครื่องเกษตรสามสูบนี่เราไม่ยอมให้ใครจัดเครื่องสวยกว่าเราครับทางร้านเราจะจัดเครื่องกิ๊บกิ๊บ เดิมๆไม่แกะไม่เปิดนี่มาจากญี่ปุ่นดูความสวย โอ้โหไดเหลืองๆครับ แล้วทางร้านเราต้องเหนือกว่าเขาต้องผ่านน้ำเทสน้ำให้โอ้โห ไม่เทสน้ำไม่ได้นะครับเดี๋ยวประกงประเก็นกรอบไปลูกค้าไปใช้งานแป๊บเดียวก็ประเก็นไหม้ละ ไปฟังเสียง อ่า อันนี้รอบเดิมๆอยู่นะ อันนี้รอบเดิมๆอยู่นะครับอยากเบาสโลว์ก็ไปตั้งเอา รอบเดิมๆมาจากโรงงานเขา โอ้น้ำมันเครื่องก็ขึ้นดี อ้าวโชว์เด็กวัดโชว์หน่อย อ่า นี่แหละเขาก็จะให้ดู ไม่หวงไม่ไอไม่ดับ โอเค ไม่หวงไม่ดับ อันนี้ก็มีขาดับ นี่มันต้องแรงโดดมันต้องอย่างนี้มีสวิตช์ไว้ต่อดับแจ๋วครับ